บ่น่าเชื่อเลยว่ามันสิมีวิธีเฮ็ดให้กล้วยหอมเขียวสุกเหลืองงามแบบนี้เคล็ดบ่ลับเฮ็ดง่ายๆแต่ได้ผล
แม่นครับขั้นตอนแรกคือ
ผม
เอาซองบ่มวางแล้วขั้นตอนที่สองเอากล้วยว่าง
ครับ เอากล้วยมาวางทับไว้
แม่นครับ
ครับ
แล้วเราปิดปากถุง
มีสามวิธีบ่มกล้วยจังใดให้สุกงาม เหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะครับเพราะกล้วยมันได้ความงามเฮาก็ขายง่ายผู้ใดก็อยากซื้อด้วยสามวิธีง่ายๆครับพี่น้องครับ เอ้า สวัสดีครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้จะมาแชร์สามเทคนิคง่ายๆเฮ็ดจังใดให้กล้วยสุกงามเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับ ด้วยสามเทคนิคเวลากล้วยเฮามันสุกเหลืองแล้วก็งาม เอาไปขายก็มีแต่คนอยากซื้อด้วยสามเทคนิคง่ายๆครับพี่น้องครับเคล็ดบ่ลับที่บ่เคยมีไผบอกไผเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาล้วงความลับกับไอ้บ่าวฟิล์มนะครับอยู่หม่องนี้ลงบ่มกล้วยเนาะไอ้เนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ กล้วยหอมคาเวนดิชหรือว่ากล้วยหอมเขียวนั่นเอง
ครับผม
ห้วยมันแม่นอยู่บ่ครับกล้วยหอมเขียวจังไดก็เหลืองเออ
มันต้องมีวิธีบ่มนะครับ
ครับ อันนี้คือกล้วยหอมเขียวที่ใส่วิธีการบ่มให้กลายเป็นสีเหลืองแบบนี้เพื่อธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ
แม่นครับ
หรือว่าการส่งออกห้างต่างๆบ่ครับ
แม่นครับผม
ในยุคปัจจุบันนี้เด้อพี่น้องเด้อกล้วยหอมคาเวนดิชสามารถหาซื้อได้ที่ห้างทั่วไปนะครับ จะมีสติกเกอร์ที่เขียนไว้ชัดเจนว่ากล้วยคาเวนดิชน้อยเนาะ
แม่นครับ
โอ้กำลังสิโกอินเตอร์แล้วที่นี่กล้วยคาเวนดิชเฮานี่
ครับผม
<laughs> กับสามวิธีการบ่มง่ายๆบ่อ้าย
ง่ายๆครับผม
อันนี้คือวิธีการบ่มกล้วยหลักการนี้อ้ายใส่มาจักปีแล้วครับ
ใช้มาปีกว่าแล้วครับผม
ปีกว่าแล้ว
แม่นครับ
สามวิธีง่ายๆนี่นะ
แม่นครับผม
บ่มกล้วยได้เหลืองงามจังซี่เลย
ครับ
<laughs> บ่มจังใดให้ได้เหลืองๆงามๆแบบนี้ครับ เอ้าเฮ็ดเฮ็ดยากบ่อ้ายเอ้าเฮ็ดยากบ่
บ่ยากครับบ่ยาก
บ่ยาก
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ
ครับ
นี่ครับถุงสิ่งที่เราต้องเตรียม
สิ่งที่เราต้องเตรียมคือต้องมีถุงก่อน
แม่นครับมีถุง
ใส่กระสอบได้บ่
กระสอบ บ่แนะนำครับผมให้ใส่ถุงดีกว่าครับ
ใส่ถุงดีกว่า
แม่นครับผม
ครับถุงถุงขยะได้บ่มันหาง่าย
ถุงขยะก็ได้ครับว่าจะเป็นถุงครับ
ว่าแต่เป็นถุง
แม่นครับ
ครับขั้นตอนแรกคือการเตรียมถุงแหละครับผม
แม่นครับผม
ครับ
แล้วก็ซองบ่มนะครับ
ต่อมาคือซองบ่มหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าแก๊สบ่มกล้วย
แม่นครับ แม่นครับแช่ไว้หนึ่งนาทีนะครับให้มันพองๆนะครับนี่
ครับ ครับผม
ให้มันพองๆแล้วเราก็วางไว้ปึ๊บ
ครับ ตัวนี้พี่น้องหลายคนก็สิสงสัยว่าไปหาซื้ออยู่ไสเดี๋ยวท้ายคลิปเฮาสิมาเฉลยนะครับเด้อว่าเฮ็ดจังไดค่อยสิได้ซองอันนี้
อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับนี่
ครับผม
ขั้นตอนแรกคือ เอาซองบ่มว่างแล้วขั้นตอนที่สองเอากล้วยว่าง
ครับ เอากล้วยมาวางทับไว้
แม่นครับ
ครับ
แล้วเราปิดปากถุง
ครับผม
ปิดปากถุงนี่แนะนำให้เจาะรูน้ำนะครับ
ครับ
จักสี่รูก็ได้
ปิด
ให้พ่อมีอากาศเข้าแม่น
ปิดปากถุงแบบนี้ไว้
แม่นครับ
พอปิดปากถุงแล้วเจาะหู
เจาะรูแม่นครับเจาะรู
เอานิ้วนิ้วจ่อได้เลยบ่
นิ้วเจาะเลยก็ได้ครับ
จังซี่น้อยเนาะจ่อได้เด้อครับเด้อมันคือบ่ขาด
แม่นครับ จะ ครับ
อ๋อนี่
เจาะเลย
ครับสีรูนี่เด้อครับเด้อรูประมาณนี้นะครับ
แม่นครับ
เจาะสีรูเพื่อหยังครับไอ้
เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทให้มันหมุนเวียนครับผม
เอาเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ เจาะเสร็จแล้วเราเอาไปไว้ในอุณหภูมิห้องเย็นนะครับ อุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเด้อครับ
ครับผมบาดที่นี่เอาไปไว้ในห้องเย็น อันนี้คือแอร์เด้อครับเด้อนี่นี่น้อยเนาะ
แม่นครับ
ไปครับยกเข้าไปในห้องเย็นกันเลยไอ้เฮามาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อหลังจากขั้นตอนแรกที่เฮาเอาแก๊สบ่มนะครับมาใส่แล้วก็เอากล้วยมาใส่ปิดปากถุงเจาะหู้ซีหู้เสร็จแล้วก็มาวางไว้ในห้องห้องบ่มหรือห้องเย็น
ห้องเย็นครับผม
หรือว่าห้องนอนก็ได้ที่มีติดแอร์ไว้อยู่
แม่นครับ
ครับอุณหภูมินี่จำเป็นต้องเท่าใดครับไอ้
อ่า อยากให้ประมาณ ยี่สิบ องศาก็ได้ครับ
ประมาณยี่สิบองศา
แม่นครับ
อุณหภูมิที่เราเปิดนอนยามมื้อแลงนี่ละ
แม่นครับ
ครับโอ้ไว้ในห้องแอร์ซ้ำนี่
แม่นครับ
หลังจากนี้เฮ็ดจั่งใดอีกครับบัดนี้
ก็ท่าเบิ่งอีกสองสามมื้อถ้ามันเริ่มเหลืองแล้วเราก็เอาออกมาข้างนอกเลยก็ได้ครับ
อันนี้คือเริ่มเหลืองแล้ว
แม่นครับ ถ้าถ้ามันเริ่มเหลืองแล้วเราสามารถเอาออกไปข้างนอกเลยก็ได้ครับ
ครับคันเริ่มเหลืองแล้วเราเอาไปวางขายได้เลย
แม่นครับ
มันก็สิกลายเป็นสุกเหลืองแบบบางหันเลย
แม่นครับ
สามมื้อกล้วยเริ่มเหลือง
แม่นครับ
แล้วก็ไปวางขายไปเลย
แม่นครับ
อืมหลังจากนั้นมันก็สิเริ่มเหลืองเริ่มเอาไปขายได้
ขายได้เลยครับผม
แล้วก็จุดเด่นๆเป็นจั่งใดครับไอ้กล้วยพันธุ์นี้
หอม หวาน เปลือกหนาครับ
หอม
เปลือก
หวานเปลือกหนา
แม่นครับ
เปลือกหนานี่มันดีจั่งใดล่ะไอ้
มันดีหม้อง
บัดกินทุเรียนคือหาแต่หน่วยเปลือกบางๆ
<laughs> มันสิเฮ็ดให้
เปลือกหนา
บ่ช้ำง่ายครับผม
บ่ช้ำง่าย
แม่นครับ
เหมาะสำหรับแม่ค้าแม่ขายไปวางไว้
แม่นครับ ผิวสิงามเลยครับ
ผิวสิงาม
ครับผม
โอ้คันแม่นกล้วยซ้ำเปลือกบางๆซ้ำง่ายๆจั่งซี้ก็ขายบ่ออกเดะเนาะ
แม่นครับ
ครับเหมาะแก่การทำอิหยังก็เขาเอิ้นธุรกิจ
ธุรกิจครับ
หรือว่าไอ้อิหยังก็น้อเขาเอิ้น
ไผสิไปวางขายตลาดอะครับ
ครับไปวางขายตลาด
แม่น
เหมาะกับการส่งออกบ่บอบช้ำง่าย
แม่นครับ
โอ้หรือว่าเราส่งเป็นพัสดุจั่งซี้ให้ลูกค้าจั่งซี้ช้ำบ่อ้าย
บ่ช้ำครับผม
บ่ช้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อันนี้คือข้อดี
ข้อดีครับ
ข้อดีของความเปลือกหนา
แม่นครับผม
ครับผมโอ้เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับความหนาของเปลือกนี่แม่นความเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับลองเอาไปเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นเบิ่งว่ามีมีพันธุ์ที่เปลือกหนากว่านี้บ่นะครับแต่ว่าสำหรับประสบการณ์ผมนี่ปลูกกล้วยมาหลายพันธุ์อันนี้ถือว่าหนาอีหลีครับโอ้สุดยอดแฮงเลยครับเด้อเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องถือกินนี่คือความหอมนี่มาแล้วนะครับขนาดบ่ทันได้กินเนี่ยหอมมาแล้วเนื้อนี่สิแน่นอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แน่นแต่ว่านุ่ม
แม่นครับ
ครับก็บ่บ่หวานเลยอ้ายบ่ค่อยหวานหลายเด้เนาะ
ครับผม
อืมความหอมก็สุดยอดอยู่ เว้าซื่อๆกับกล้วยหอมนี่แหละ
แม่นครับกล้วยหอมดีๆนี่แหละครับผม
เนาะ ครับกล้วยหอมดีๆนะครับแต่ว่าเรื่องความเด่นก็คือผลผลิตเขา
แม่นครับ
เครือเขาใหญ่
เครือใหญ่ครับ
ครับน้ำหนักก็ดี
แม่นครับ
หวีโต
หวีโต
ครับผมน้อยเนาะสำหรับกล้วยคาเวนดิชที่เขาบ่มให้สุกเหลืองแบบนี้เพื่อการค้าระหว่างประเทศน้อยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับส่งออกจีนส่งออกอีหยังต่างๆเขาสิใช้หลักการบ่มวิธีนี้ให้มันสุกเหลือง
แม่นครับ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ละอยากให้ปลูกเบิงเบิงบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างดอกครับสนใจซีนอสามร้อยแปดสิบส่งฟรี
ครับ
ที่สำคัญเข้มทุกกรณี ปลูกไปแล้ว ปลูกบ่เป็นมันตายผิดกับเมีย ต้องตกใจ ทักมาหาแอดมินครับแอดมินเข้มให้ใหม่ฟรีอ่า
แล้วก็ใหญ่ซื่อๆบ่พอรสชาติหวานหอมแซ่บเลย
เว้าถึงรสชาตินะครับ ถามว่ากล้วยหอมแบบไหนข้าวเวนดิตกับแบบนั้นล่ะ
ครับ
รสชาติอร่อยไม่แพ้กันลาซาด้ายังบ่เข้มครับแต่ที่นี่เข้มฟรี
ครับ ครับผม
บ่ต้องเว้าหลายครับ เบิงเบิงมันเป็นตะปลูก
เขา ท่านกล้วยคาเวนดิชกันครับทั่วโลก
เก้าสิบห้า
ทั่วโลกเลยครับผม
ทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อครับบ่แม่นตัวบ่าย
แม่น บ่ตัวครับ เขาไป search ได้เลยครับผม
search ได้เลย
แม่น
ไป search ใน Google ได้เลย
ได้เลยครับ
search ว่าจั่งไดครับ
กล้วยหอมคาเวนดิช
โว้ กล้วยหอมคาเวนดิชไป search เบิ่งนะครับข้อมูลมันจะบอกว่าคนทั่วโลก
ครับผม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิยมรับประทานกล้วยสายพันธุ์นี้บ่ว่าสิเป็นแอฟริกา
แม่นครับ
ทั้งฟิลิปปินส์ประเทศจีนอีหยังต่างๆ
แม่นครับ
ครับผม มีแต่ประเทศไทยเฮาที่ยังบ่ได้นิยมเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่าปัจจุบันนี้มีวางขายจำหน่ายอยู่ห้างแล้วเด้ครับ
แม่นครับ
มีวะ
ไปหาซื้อได้เด้อครับผมในห้างดัง
ครับอยู่ อยู่ห้างดังต่างๆนะครับมันสิมีสติกเกอร์ว่ากล้วยคาเวนดิชเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ครับไปหาซื้อหาชิมได้นะครับเราสิฮู้ว่ามันแซ่บ
แซ่บแฮงครับผม
เนาะไอ้เนาะโอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ยินว่าเก็บไว้ได้โดนบ่
ได้โดนครับผม คันเฮาซีลใส่สูญญากาศไว้นี่อยู่ได้เป็นเดือนครับ เดือนสองเดือนเลยครับผม
อยู่ได้เป็นเดือน
แม่นครับนี่ครับ
ครับ ตัวนี้
คันเฮาดูดสูญญากาศไว้แบบนี้นะครับแล้วเฮาเอาไว้ในอุณหภูมิ สิบหกถึงยี่สิบองศานี่
ครับ
สิอยู่ได้เดือนถึงสองเดือนเลยครับ
เดือนถึงสองเดือน
แม่นครับ
บัดนี้สมมุติว่าปกติบ้านเฮาตัดก็คือกล้วยหน่วยมันตึงมันกลมเนาะไอ้เนาะ
ครับ
หน่วยกลมๆจังซี่ ตัดมาแล้วอยากให้มันอยู่สองเดือนก็เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ครับ
สมมุติว่ามัน อีกสองเดือนฮอดใกล้บุญกฐินแต่ว่ากล้วยนี่มันมันเฮาตัดมาไว้แล้ว
ครับ
อยากให้มันไปสุกใส่บุญกฐินก็ได้ที่ซั่น
แม่นครับ
โอ้สุดยอดเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม
ลองไปเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งได้บ่มื้อนี้อ้าย
รับประกัน เฮ็ดได้ครับผม
เว้าซื่อๆบ่เห็นภาพเนาะ
แม่นครับ
ครับเอาขออนุญาตให้อ้ายสาธิตให้เบิ่งนะครับ
ได้ครับ
ต้องเตรียมอีหยังเนี่ยสมมุติว่าอยากเก็บรักษาไว้จักสองเดือนนี่ครับเอา
เฮาเตรียมถุงมาเลยครับ
เตรียมถุงอีกคือเก่า
แม่นครับถุงอีกคือเก่าถุงแบบเก่าแหละครับ
ครับ
มาปึ๊บแล้วก็เอากล้วยใส่แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นเราอะครับ
ครับใช่แล้วครับ
อยู่บ้านน่ะ
เครื่องดูดฝุ่นได้
เครื่องดูดฝุ่นเราอยู่ไสล่ะครับ
<laughs> มามาครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องดูดฝุ่นหลังจากที่เฮาได้มาเรียนรู้วิธีการบ่มสุกเขียวให้เป็นสุกเหลืองแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเก็บรักษา
แม่นครับ
ครับผมเอาไว้ถ้าอยากให้มันไปสุกใส่งานบุญก็ได้
ได้ครับ
หรือว่ากล้วยเฮาสุกพร้อมกันหลายโพดอย่าเอาไปวางขายตลาด ค่อยๆอยากให้มันทยอยสุกก็ได้คือกัน
ครับผม
ใส่หลักการนี้
แม่นครับ
มาครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดตัดกล้วยหลายเครือพร้อมกันบ่อยากให้มันสุกเทื่อเดียวเบิดนะครับหลักการนี้ซอยได้เด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นว่าหลักการอิหยังก่อย
อ่ะ สูญญากาศ
สูญญากาศ
แม่นครับสูญญากาศ
ครับ มันซอยในเรื่องใดครับ
รักษาผิวแล้วก็บ่ให้มันสุกเร็ว
ครับ
ครับผม
บ่ให้มันสุกเร็ว
แม่นตามหลักการทั่วโลกเลยครับที่เขาใช้กัน รักษาผลไม้รักษาอาหาร
อื
หลักการเดียวกันเลยครับ
ม คือจังเขาเฮ็ดซีลสุญญากาศพวกเนื้อจั่งซี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ครับอาหารทะเลซีลสุญญากาศก่อนส่ง
แม่นครับ
ใช้หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันเลยครับ
มันก็เป็นหลักการที่เขาใช้กันมาทั่วโลกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
หลักการนี้สูญญากาศเด้อพี่น้องเด้อปกติคันสูญญากาศก็สิไปคิดพ้อเครื่องเครื่องสูญญากาศ
แม่นครับ แม่นครับ
สำหรับคนบ่มีเครื่องสูญญากาศใช้อิหยังได้แหน่ครับอ้าย
นี่แหละครับ เครื่องดูดฝุ่นเรานี่นะครับ
เครื่องดูดฝุ่นแบบบ้านๆเลย
แม่นแบบบ้านๆเลยครับ
ครับผมเอาวิ
นี่ มาเลยครับนี่สิปึ๊บ
ครับ
จับไว้แน่นๆเลยครับ
ครับผม
บ่มีหยังยากเลยครับเฮาเสียบปลั๊กแล้วกดเลยครับ
ฮึบ
ปึ๊บ
โอ
เฮาก็ดึงออกเลยครับ
้ ดึงออกแบบเนี้ยอันนี้โอ้คือซีลแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่นครับ
ด้วยเครื่องดูดฝุ่น
ครับผมง่ายๆเลยครับ
นะครับ
แล้วก็หายางมัดไว้เลยครับ
พยายามมัดไว้
แม่นหมุนๆแล้วก็หายางมัดไว้เลยครับ
โอ้แบบนี้คือการรักษาอยู่ได้สูงสุดถึงสองเดือน
แม่นครับผม
ครับอันนี้คือข้อดีของกล้วยคาเวนดิชน้อยเนาะ
ครับผม
ครับกล้วยคาเวนดิชที่เขาเป็นกล้วยที่นิยมกันทั่วโลกแล้วก็ส่งต่างประเทศเพราะว่าการเก็บรักษานี่ได้นาน
แม่นครับ
ครับแน่นอนล่ะถ้ามันตัดมาแล้วสี่ห้ามื้อสุกส่งบ่ทันได้ข้ามประเทศอยู่ก็สุกก่อนเน่าก่อน
ครับ
เนาะครับเนาะก็เลยเป็นกล้วยคาเวนดิชนี่เป็นที่นิยม
แม่นครับ
ครับสามารถเก็บมีวิธีเก็บรักษาไว้ได้นาน
ครับผม
ต้องการเอาออกมาบ่มให้สุกเหลืองตอนใดก็ได้
แม่นครับ
ด้วยสามขั้นตอนที่เราบอกว่าหั่นละ
ครับ
เนาะครับเนาะคือกล้วยทั้งหมดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมาจากประเทศเพื่อนบ้านบ่อ้าย
ครับผม
ในไทยเฮานี่มีบ่ครับว่าไปรับตามสวนทั่วไปแล้วเอามารวมไว้นี่
มีครับผม เราก็ไปรับมาจากหลายหลายสวนมารวมอยู่หม้องนี้หม้องเดียวครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้างครับ
ครับสมมุติว่ามีคนปลูกอยู่ตอนนี้แล้วผลผลิตดีเกรดได้
ครับ
เนาะครับติดต่ออ้ายเพื่อสิเอากล้วยมาส่งได้บ่
ได้ครับผม
ได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าได้บ่ครับ
บ่ครับ บ่ บ่ค่อยถนัดปานใดครับม่วนน่ะ
กล้วยน้ำว้าถ้าเป็นกล้วยไข่กล้วยหอมทองได้บ่ครับ
ครับผม ก็คือพวกนั้นมันสิเก็บได้บ่โดนนะครับ
โอ
มัน้บ่ตอบโจทย์เราครับ
ครับมัน
แต่ คันเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชมันเก็บได้โดน
ครับ
ครับผม
เน้นเป็นคาเวนดิชสายพันธุ์เดียวเลย
แม่นครับผม
โอ้เก็บรักษาไว้ได้โดน
ครับ
ครับแล้วก็สามารถบ่มสุกเหลืองได้เทียบเท่ากับกล้วยหอมทองบ้านเฮา
แม่นครับ
ครับแล้วก็ผลผลิตก็จะหลายกว่าหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ครับแต่ว่าจุดอ่อนของเขาในปัจจุบันนี้สำหรับประเทศไทยที่บ่นิยมตามที่ผมขายกล้วยน้อยเนาะ
ครับ
ขายมาที่สองปีแล้วเด้อครับกล้วยคาเวนดิช จุดอ่อนของเขาก็คือมันสุกเขียว
แม่นครับ
คนไทยได้ยินว่าสุกเขียวนี่ก็โอ้ยข่อยบ่อยากดอกกล้วยสุกเขียวโลดเลย
ครับผม
เนาะครับบัดพอบ่มเหลืองแบบนี้แล้วเป็นจังไดครับการตลาด
ดีครับ
ดีเลย
แม่นครับผม
เปลี่ยนจากเปลือกสุกสีเขียวเป็นเปลือกสุกสีเหลืองนะครับคนไทยนี่หันมานิยมทานเลยเด้อครับเด้อ
ครับ
บ่ว่าแต่คนไทยนะครับต่างประเทศเขาก็บ่มเหลืองแบบนี้ขายคือกัน
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้มีว่างจำหน่ายในห้างใหญ่ๆนะครับห้างชั้นนำระดับประเทศหลายๆแห่งนะครับลองไปหาซื้อเบิ่งเขาจะเขียนว่ากล้วยคาเวนดิชอยู่
ครับ
นะครับเอาแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่สนใจของอยู่นี่เฮาขายออนไลน์แน่นอนเนาะ
ครับผม
ครับมือมือหนึ่งส่งลูกค้าออนไลน์ไปจากกล่องครับเอาโดยเฉลี่ย
มื้อละ เจ็ดสิบถึงร้อยกล่องครับ
กล่องแบบนี้นะครับ
แม่นครับ กล่องแบบนี้เลยครับ
เจ็ด สิบถึงร้อยกล่อง
ครับผม
ราคาขายอย่างไรได้เนี่ย
ราคากล่องหนึ่งบ่ครับ
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แม่นครับ คันเป็นหวี หวีละเจ็ดสิบเก้าบาท
สั่งซื้อหวีหนึ่งเจ็ดสิบเก้าบาท
ครับผม
ครับ ถ้าซื้อเป็นกล่องกล่องละสองเก้าเก้า
แม่นครับ
ได้ประมาณจักหวีครับ
กล่องหนึ่งสิได้ประมาณห้าถึงหกหวีครับ
ห้าถึงหกหวี
ครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่สิได้อยู่ประมาณสี่หวี
ครับโอ้น้ำหนักเป็นหลัก
แม่นครับน้ำหนักสิบสามกิโลครับ
ครับ ประมาณสิบสามกิโล
แม่นครับ สิบสามถึงสิบสี่กิโลต่อกล่อง
โอ้ค่าส่งเด้อ้ายครับ
ค่าส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีนะครับมีบริการปลายทางมีบ่
ครับ มีครับ
มีปลายทางก็มีโอนก็มี
โอนก็มีครับ
ครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านพี่น้องเฮาเลย
ครับผม
ครับเอาผู้ใดถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับแล้วการนอกเหนือจากนั้นนะครับกล้วยสุกเขียวที่เคยได้ยินนี่พี่น้องเห็นวิธีการบ่มแล้วก็ขั้นไม้ขั้นมืออยากทดลองบ่มเบิ่ง
ครับผม
นะครับสั่งตัวนี้ไปแล้วนี่ มีแถมวิธีการบ่มน้ำน้อยเนาะ
มีครับนี่ครับ แถมซองนี้ไปเลยครับ
แถมวิธีการบ่มนะครับสามขั้นตอนการบ่มนะครับขอแค่มีแอร์แบบนี้สามารถบ่มเหลืองๆงามๆได้
ได้ครับผม
ครับแล้วก็ซองบ่มที่เฮาใส่ในในขั้นตอนแรกนั่นเนาะไอ้
ครับ
แถมไปได้นี่แล้ว
แถมไปแล้วครับ
เอาใส่ให้ไปจังซี่เลย
แม่นครับผม
ครับแล้วก็จัดส่ง ไปให้ถึงหน้าบ้าน
ครับ
ครับโอ้บ่มีจำตัวครับ
บ่ซ้ำครับผม
บ่ช้ำน้อยเนาะ
สินค้าไปถึงของเสียหายเราเคลมให้ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เคลมฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเด้ออันนี้สำคัญแฮงน้อยเนาะ
ครับผม
ครับไว้ใจได้เลยบ่ได้เสียเงินถิ่ม
ไว้ใจได้ แม่นครับผม
ได้กินกล้วยแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับหรือว่าผู้ใดอยากทดลองท้าพิสูจน์เบิ่งว่าไอ้ฟิล์มขี้โม้หรือเปล่าว่าเก็บได้เป็นเดือนเอาไปฮอดซีลสุญญากาศวางไว้เลยเป็นเดือนเลย
ครับผม
ได้คือกัน
ได้เลยครับ
ครับโอ้สุดยอดแฮงแล้วตอนนี้เฮาซีลนี่ถามนิดนึงไอ้เพื่อป้องกันไว้
ครับ
เฮาต้องเอาไปวางไว้ห้องเย็นหรือว่าตากแดดได้บ่เอา
อยากให้เป็นห้องเย็นครับ
อยากให้เป็นห้องเย็นประมาณนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ประมาณนี้แหละครับ
ครับแต่ว่าซีลไว้
ซีลไว้ครับ
โอ้อยากให้ผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วอยากให้สุกก็แกะถุงซีลออก
แม่นครับ
เอาอันนี้จุ่มน้ำหนึ่งนาทีแล้วก็มาโยนใส่
ครับผม แม่นครับ
วางไปห้องเย็นคือเก่า
ครับ
สุกเหลืองแบบนี้เลย
สุกเหลืองเลยครับผม
โอ้คือพ่อภาพอาหารแห้งเลย
ครับ
เวลาเราซื้ออาหารแห้งไปนะครับอยากกินยามใดก็เอาไปทอดกินยามนั้น
ครับผม
คล้ายกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
หลักการเดียวกันเลยครับ
หลักการเดียวกันนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดแห้งนะครับในมือนี้
แม่นครับ
เร็วๆนี้สิมีการนำเข้ามาอีกบ่ครับกล้วยนี่ผมจะ
มีครับผม
อยากมาติดตามได้อ้ายมีโอกาสเดี๋ยวผมขออนุญาตมาติดตามเลยนะครับเด้อ
ได้ครับได้ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะมีนะครับบ่อีกบ่โดนนานเด้อพี่น้องเด้อสิมีการนำเข้ามาอีกเทื่อละรถสิบล้อวะนะ
ครับผม
อยากมาเบิ่งคือกันว่าแม่นอีหลีบ่นะครับรถสิบล้ออีหลีบ่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับพี่น้อง ที่สนใจอยากลองชิมกล้วยคาเวนดิชนะครับหวานหน่อยอีหลีบ่ หวานหอมแซ่บนะครับเนื้อแน่นดีอีหลีบ่ก็ลองไปสั่งไปชิมเบิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าสั่งแล้วติดใจก็สั่งเติมได้นะครับอยากเอาไปฝากเป็นของฝากก็ยังได้เลยนะครับสำหรับกล้วยคนไทยกับกล้วยนี่ว่าเป็นของคู่กันมาตั้งแต่สมัยแต่ปูแต่ปูน้อยเนาะ
แม่นครับผม
อิหยังละตะปูตะปู
<laughs>
อ้าวอ่ะโอเคแล้วครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอจบรายการในเพียงซ้ำนี้นะครับทั้งมวลทั้งปาปนไปด้วยความรู้น้อยเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งบ่ทัน วิธีการบ่ม มีสามขั้นตอนผู้ใดที่เบิ่งบ่ทันนะครับสั่งกล้วยไปเลย เขียนไว้ในนี่แบบละเอียดทำตามแล้วได้กล้วยเหลืองๆนะครับเอาไปสั่งไปลองทำเบิ่งก็ได้ เฮ็ดเบิ่งเอาประสบการณ์หรือว่าเฮ็ดไว้ถ้ากินก็ได้คือกันนะครับสำหรับมื้อนี้เอาขอขอบคุณไอ้ทีมหลายๆครับสำหรับความรู้ดีๆในมื้อนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวสวนยุคใหม่นะครับที่มารับชมรายการครับไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอบโจทย์ซุ่มรักซุ่มกระผาครับซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่ม ซุ่ม
เพื่อตอบโจทย์ทั้งก่อน
ซุ่ม
มีความรู้เรื่องกล้วยคาเวนดิชนี่ พอสมควร นะครับ
โอ้
โอ้ย
ซอสฟิวอีกแล้ว